สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เอ เอฟ เจ็ด กำลังจะมาแล้ว <laughs> แฟนๆคลับรีบเตรียมตัวเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้โอจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับพี่ๆนักล่าฝันนะคะ รุ่นก่อนๆนะคะว่าพวกเขาหลังจากก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านล่าฝันของเรานั้นเนี่ยพวกเขาได้อะไรกันไปบ้าง ประสบการณ์ที่พวกเขาประทับใจมีอะไรกันบ้าง ไปไปคุยกัน
อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะ
เรามาพูดถึงประสบการณ์หลังจากซานีได้เข้ามาอยู่ในบ้านของเราบ้างดีกว่าได้ไปไหนบ้างที่เราประทับใจโอ้ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ก็ได้อะค่ะ
ค่ะ อ่าอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะไปอเมริกามาไปไปทำเพลงมาเป็นเป็นเพลงที่แบบเกี่ยวกับเทศกาลฟุตบอล สองพันสิบ เนี่ยค่ะก็เหมือนเหมือนเราได้จากเวทีแฟนเชียกับเป๊ปซี่เขาเขาโคกันนะฮะแล้วเราก็ได้ไปเป็นรางวัลปุ๊บเราได้ไปปั๊บเนี้ยอันนี้คือเป็นงานหนึ่งแล้วที่คิดว่าไม่มีโอกาสได้ไปแน่นอนถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะอย่างที่สอง
อืม เราได้สัมผัส
ต้อง
อืม
กระทบไหล่เอคอนอย่างที่สองคือเราไม่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เดินแบบหรือได้ถ่ายแบบอะไรเงี้ยซึ่งแบบเวลาเด็ก เอ เอฟ ทุกคนออกมาจากแบบจากจากในบ้านเงี้ยหนังสือทุกเล่มต้องเอาไปถ่ายแบบไปลงเราได้ใส่เสื้อผ้าอะไรที่เราไม่เคยใส่อย่างอย่างเอ่อต่อมามีอัลบั้มแน่นอนเรื่องแบบเนี้ยคือแบบน้อยครั้งอะค่ะที่จะแบบคนเด็กคนหนึ่งจะมานั่งมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วก็แบบมีห้องอัดแล้วมีค่ายเพลงมาทำเพลงให้หรือแบบผู้มีผู้สนับสนุนมีผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใจดีทั้งหลายทั้งแหล่อย่างเงี้ยมาคอยดูแลเราซึ่งแบบเราเป็นใครก็ไม่รู้แบบโนเนมมากๆเพิ่งมาปั๊บแล้วเขาก็จับขึ้นมาปั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
คิดว่าถ้าวันนั้นเราไม่ลุกขึ้นเดินทางมาสมัครเนี่ยณจุดนี้จะมีไหมเอ่ย
หนูว่ายากเพราะว่าอย่างตัวหนูเองเงี้ยก่อนที่จะเข้ามาสมัครเนี่ยมีนะเราไปส่งเพลงตามค่ายอะไรเงี้ยคือค่ายบางค่ายรับก็มีบางค่ายรับแต่เราเราไปกับเพื่อนบางบางค่ายแบบไม่ชอบแบบนี้อยากให้แก้อยากให้เราแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเข้ามาที่เนี่ยอย่างแรกคือแบบเรามีโอกาสได้ทำเพลงแล้วอย่างที่สองเขาไม่เขาไม่เขาไม่กีดกันเอ่อความเป็นตัวของตัวเราอะ
ได้รับประสบการณ์เยอะแยะมากมายครับในการทำงานในวงการนี้นะฮะก็ก็
ใช่ก็นอกจากจะเป็นแบบเป็นนักร้องแล้วเนี่ยคือเราใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องมาตั้งแต่แรกคือ
อ่า
แต่พอมาได้อยู่เนี้ยเวลาออกจากบ้านมาปุ๊บก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆอย่างพี่ตุ้ยก็ได้เป็นทางสายละครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ่าหรือใครจะไปทางสายดนตรีก็มีโอกาสได้ทำเพลงเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
อย่างต้นโหมเข้ามาแล้วเริ่มมาทางพี่ตุ้ยแล้วเนี่ย
ก็มัน <laughs> ก็เริ่มก็เริ่มมาเหมือนกันเพราะว่าแบบตอนแรกเราก็ไม่คิดเลยว่าชีวิตเราจะต้องมาเล่นละครอะไรเงี้ยแต่พอได้เล่นก็เหมือนเป็นแบบประสบการณ์ที่ใหม่แปลกใหม่ที่เราต้องเรียนรู้แล้วมันก็สนุกไปกับมันอะไรเงี้ยครับคืออยากให้คนที่มีฝันทุกคนนะฮะวันนี้ลองมานะครับซีซั่นที่เจ็ดแล้วนะครับอย่าเก็บความฝันไว้นะครับมามาเปิดใจแล้วก็ลองทำความฝันดูสักครั้งหนึ่งนะฮะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอว่าอยากให้มากันเยอะๆ
ใช่
ดีกว่า
อย่าไปกลัว
ใช่ มาลองดูครับ
บางคนแบบว่าอืม
ไม่ไม่เออไม่ไม่เสียหายอะไรนะฮะก็ยังดีกว่า เราไม่ได้ลองทำอะไรเลยนะเงี้ย
ครับผมอย่างแรกเลยที่ออฟได้ก็คือได้ประสบการณ์ที่ดีครับได้บทเรียนอะไรดีๆเยอะกับชีวิตเลยครับผมเวลาแบบไปไปไปงานจริงๆเราเดี๋ยวนี้คือเราไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แบบว่าใฝ่ฝันจะร้องเพลงอย่างเดียวแล้วตอนนี้เราถือว่าเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆ
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาได้หลายปี
อืม
ไม่บอกว่ากี่ปีแล้ว <laughs> เพราะว่าค่อนข้างจะแก่สุด <laughs> ใน เอ เอฟ แล้วครับ
นอกจากได้เป็นนักร้องสมใจแล้วแตกยอดไปอีกเอาไปเป็นนักแสดงด้วยนะ
อ่า ครับก็ก็ดีใจที่ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างละครครับผมที่
อืม
ที่ชอบเหมือนกันนะครับผมไม่แพ้กับการร้องเพลงเลยมาให้กับเอ่อแฟนๆแฟนๆที่ชอบดูละครน่ะ ได้ได้ดูกันนะฮะ
หนังก็ได้เล่นเนาะ
ใช่หนังละครละครเวทีครับแล้วก็คอนเสิร์ต
ใครที่มีความฝันก็ต้องลุกขึ้นมา แล้วก็จะได้มีโอกาสเหมือนน้องออฟแล้วก็น้องตุ้ยน้องซานิหลายๆน้องเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้ว ครับ
ร่วมมาเป็น เอ เอฟ เจ็ด กับเรานะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วอย่าลืมติดตามชมถ้าอยากทราบรายละเอียดก็ ทู เอ เอฟ ดอท ทูไลฟ์ ดอท คอม นะคะ อย่าลืมนะวันนี้เดี๋ยวลาไปกับออฟเลยนะคะ
ครับเหนือกลางอีสานนะครับอย่าลืมไปครับผมสมัครกันเยอะๆครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ